กระสุนลูกปลายกระจาย damage สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวกับช่วงสเต็ปนอนแมววันนี้ลุงมอสจะมาสอนการเล่นปืนหนักที่ยิงด้วยกระสุนกระจายบวกกับสกิล Free Silverblind Glide ที่ทำให้ปืนหนักของเราเคลื่อนที่ได้พลิ้วไหวขึ้น ปืนหนักกระสุนลูกปลายเน้นการยิงทำลายล้างตามจุดต่างๆโดยที่เราไม่สามารถกำหนดได้ว่ากระสุนทุกนัดจะเข้าเป้าหมายเดียวกันจุดเดียวกันแค่เราหันหน้าเข้าหาจุดอ่อน monster กระสุนจะวิ่งเข้าทำ damage แบบอัตโนมัติรักษาระยะการยิงและหลบหลีกด้วยสกิล Silverblind Glide แล้วเดินไปยิงเรื่อยๆหาจังหวะล้มมอนใช้กระสุนพิเศษหรือเข้าไปกดกระสุนลูกซอง กันแบบจุกๆก็ได้ปืนหนักเป็นอาวุธที่ลุงไม่แนะนำให้เล่นช่วงต้นเกมเนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่าง ตัวบางกระสุนหายากสิ้นเปลืองวัตถุดิบมากๆแต่ช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่เล่นง่ายมากๆสกิลพร้อมกระสุนพร้อมเดินยิงวนไปวนมาแป๊บเดียวมอนก็สิ้นใจ ไม่ต้องกดเล่นให้ยุ่งยากหันหน้าเข้าหาเป้าหมายกระสุนก็ทำงานด้วยตัวของมันเองแต่ก็นั่นแหละครับความมันความบันเทิงอรรถรสในการเล่นอาจจะ drop ลงไปด้วยแต่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางไว้ให้เหล่านักล่าได้เปลี่ยนบรรยากาศกันปืนหนักสายนี้ต้องเตรียมอะไรกันบ้างมารับชมรับฟังกันเลยสายกระสุนลูกปลายกระจาย damage อาวุธปืนหนักของลุงมอสก็ใช้ของเจ้าลิงยักษ์การันกอมที่มีกระสุนลูกปลายและลูกซองเลเวลสามให้ได้ใช้งานกันพร้อมกับบรรจุกระสุนต่อครั้งได้จำนวนมากแถมยังสามารถเดินยิงได้ damage ของอาวุธก็ถือว่าสูงปรับแต่งปืนโดยการเน้นเพิ่ม damage เป็นหลัก Curious Crafting เน้น Attack ไปจุกๆกันเลย สกิลที่จำเป็นต้องบอกเลยว่าคลิปนี้สกิลและชุดเกราะที่ลุงใช้จำเป็นแทบทุกสกิลแต่ผู้เล่นหน้าใหม่ลุงก็มีสกิลที่แนะนำจำพวกสกิล Weakness Exploit นะครับที่เลเวลสามจะได้ยิงจุดอ่อน cri ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Crit Eye เพิ่มค่า cri Crit Boost เพิ่มความแรงเมื่อเราติด cri Attack Up เรียกง่ายๆว่าเน้น damage หนักๆบวกกับ cri ที่เหลือก็จะเน้นสกิลเสริมที่ทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น Erect Extender หลบหลีกได้ง่ายขึ้นหรือจะประหยัดกระสุนด้วยสกิล Spare Shot ยิงกันเพลินๆได้ด้วยเช่นกัน Switch Skill Switch Skill ที่ลุงใช้ก็เช่นเคยลุงใช้แค่หน้าเดียวให้ง่ายกับการเริ่มเล่นก็ดูตามตัวอย่างของลุงมอสเลยนะครับบวกกับสกิลหัวใจหลักที่ทำให้เราเล่นพลิ้วไหวได้ดียิ่งขึ้นกับสกิล Silverblind Glide หลบหลีกและหาระยะการยิงได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง การ combo และการเล่น สายกระสุนลูกปลายกระจาย damage นี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรมากแค่เดินยิงกระสุนไปเรื่อยๆพร้อมกับหลบหลีกหาจังหวะระดม damage จากการยิงกระสุนพิเศษหรือการยิงกระสุนลูกซองเมื่อ monster ล้มหรือชะงักได้เล่นวน loop ไปเรื่อยๆกระสุนหมดก็กลับไปเติมที่แคมป์ได้ระบบของภาคนี้ถือว่าอำนวยให้การเล่นเล่นง่ายมากๆครับ เพื่อนร่วมทางและ buddy ก็เน้นตรงน้องแมวสายไฟก่อนก็ได้ที่จะช่วย buff ค่า cri ให้เราได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นน้องแมวสายกับดักคอยป่วน monster ก็ได้พร้อมกับน้องหมาที่ติดปืนพลังงานบนหลังไว้ช่วยยิงช่วยตรึง monster อีกแรงก็ได้เช่นกันการเลือกเพื่อนก็ไม่ได้ต่างจากการเล่นในบทที่หนึ่งสักเท่าไหร่ อยู่ที่ความชื่นชอบของเหล่า hunter กันเลยก็แล้วกัน ดังโงะขนมหวานทานและเพิ่มพลัง เน้นไปเลยตรงสกิล Temper ให้ติดเลเวลสี่ก็ยิ่งดี เพิ่มความแรงของกระสุนแต่กระสุนจะบิดเบี้ยวอย่างมากไม่ต้องห่วงเซตนี้ เราใช้สกิลการลดการส่ายของกระสุนเต็ม max อยู่แล้วสบายใจได้ ที่เหลืออีกสองสกิลก็ตามใจเหล่า hunter กันเลยนะครับ หรือจะกินเหมือนกับการเล่นในบทที่หนึ่งก็ได้ มาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆก็คงจะพอเข้าใจรูปแบบการเล่นกระสุนลูกปลายกระจาย damage กันแล้วนะครับว่าไม่ได้เล่นยากอะไรเลย ขอแค่มีเงินซื้อกระสุนที่เหลือก็สบายๆ แต่ความมันความเร้าใจอาจจะไม่เท่าอาวุธชนิดอื่น จากที่ลุงมอสลองเล่นมาก็เหมาะกับ monster จำพวกออกสกิลหนักๆออกสกิลไม่ถี่มาก ต่อให้รวดเร็วแค่ไหน หันกระบอกปืนไปก็ยิงได้หมดละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงมอสจะใส่รายละเอียดชุดกับอาวุธไว้ท้ายคลิป ไว้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วยังไงขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นเกม Monster Hunter ในแบบของตัวเองกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Upon return, it's imperative to care for our equipment.